ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมช่องไดโนแดงนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map Bee Swarm กันนะครับ ตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ พอดีแถวบ้านมีก่อสร้างนะครับ นี่ tutorial นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Swarm Simulator ในเกมนี้ให้เก็บดอกไม้ เพื่อที่จะทำน้ำผึ้งเหรอคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะคุณ มี ช่างมัน เดี๋ยวผมเคยเล่นเกมนี้แล้วยังเนี่ย ผมจำไม่ได้นะผมเคยเล่นเกมนี้หรือเปล่า เบิร์ดนิวเบิร์ด เมอรี่ บีมบิสนัท โอเคโอเคโอเค เยอะจังเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ จะเอาแชทตรงนี้ออกยังไงเนี่ย ท่านผู้ชมครับผมจะเอาแชทตรงนี้ออกยังไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอา เบสิกวี ออกมาแล้ว โอเค แชทผมเอาออกไม่ได้เนี่ย เอาออกไปแล้ว แล้วแต่ผมจะทำน้ำผึ้งยังไงเนี่ย อ๋อกดตรงนี้ตรงนี้ กดตรงนี้นี่เองทำไมผมถึงมองไม่เห็นอาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ค่อยพูดเนี่ย ไม่ชอบเสียงรบกวนเนี่ยโอเค ตอนนี้เรามีอยู่น้ำผึ้ง200แล้ว เอ๊ะตรงนั้น นี่ นี่นะครับ เอ๊ะหมี ผึ้ง โอ้โหโหโห อะไรก็ไม่รู้ ฉันคือบีแบร์ ฉันจะให้ของขวัญ ให้ทำ quest แน่เลย ใช่ใช่ ให้เก็บดอกไม้ มัชรูมอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้มีดอก โอ้ โจมตีเลยเจ้าผึ้ง แกจับฉันไม่ได้หรอก โอ้ฟ้า โจมตีเลยเจ้าผึ้ง เยี่ยม อ้าวเอาน้ำผึ้งมา จากนั้นแล้วก็มาเก็บดอกไม้กันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะข้ามไปตอนที่ทำเก็บตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวกระเป๋าเต็มไปเก็บของก่อน โอเคนะครับตอนนี้ทำ quest เสร็จแล้วไปกันเลย ไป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 เก็บน้ำผึ้ง ทำ quest เสร็จแล้วหนึ่งอัน เก็บน้ำผึ้งก่อน นะครับ นี่นะครับ รอไปก่อนนะครับ น้ำผึ้งนี่มันให้ช้ามาก นะครับอ่ะ เอ้ยมันยังไม่เสร็จอีกเหรอ นึกว่าเสร็จแล้วสิ ภารกิจของวันนี้นะครับผมจะมา ทำ quest ให้เสร็จทั้งหมดเลย แล้วก็ต้องเปิดไข่ได้ฟองหนึ่งเนี่ยครับเพราะตอนนี้ผมรู้แล้วว่าไข่มันเปิดยังไง โอเค ไปที่นี่กันเลยครับ อาจจะสุ่มได้ตัวดีนะ ตู้นี้เนี่ย ตัวดีๆ please ไหนดูหน่อยสิได้ตัวอะไรดีๆ ไปที่ เปิดไข่ โอเค สุ่มเลยให้ตัวอะไร เย้ ได้เพิ่มอีกตัวนึงเพิ่ม เซ็งชะมัดเลย โอเคช่างเถอะ เฮ้ย โอ้ ของดีนี่ อยากได้จังเลยแต่เสียดายไม่มี Robux นะครับ แต่ใครก็อยากได้ทั้งนั้นแหละครับของที่มันใช้ Robux ยกเว้นของบางอย่างที่บางอย่าง นี่อันนี้ผมซื้อได้ไม่ได้10 Robux เนี่ยแต่ไม่ซื้อ โอเค เดี๋ยวไปดีกว่าโอ้มาดู game pass ทำไมเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองซื้อไม่ได้ โอเคงั้นมาทำ quest กันต่อเลยนะครับ Let's go ทำ quest จะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม อีกไม่กี่ไม่นานเสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยว quest สุดท้ายนะครับ จะไปหา Clover Field ที่ไหนเนี่ย อ๋อนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว ขึ้นไปเลยกันนะครับท่านผู้ชม ขึ้นกันเลย ปีนยากเป็นยินจังเลยอ่ะเก็บดอกไม้อะไรก็ได้ โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะโดนโจมตีนะครับว้าววิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวจะหลบตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้น่าจะปลอดภัย ที่เราต้องขึ้นไปสิเพื่อที่จะโจมตีได้ โอเค หมดแล้วไป กลับกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้องใช้ตั๋วเพื่อที่จะได้6ตั๋วเพื่อที่จะได้รอยัล โอเคงั้นไปกันเลย เดี๋ยวจะทำ quest ให้นะครับแล้วก็จะจบคลิป โอเคนะครับถ้าเกิดไม่เกิดปัญหาอะไรนะผมน่าจะทำ quest ได้นะ โอเค ทำ quest ทำ quest ทำ quest เราจะได้อะไรผมก็ไม่รู้ แต่ไอตัวสีฟ้านี่มัน damage โคตรแรง ตัวสีแดง damage ไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่า เลือดมันเยอะ quest เสร็จแล้ว quest เสร็จแล้วกลับกันเถอะ อุ้ยเลือดเกือบตาย โอเคเฮ้ยเหรียญอะไรอ่ะ ไหนลองไปเก็บหน่อย เฮ้ยอย่าเพิ่งหาย โหอะไรนี่อ่ะ โอเค กลับไปหาหมีตัวนี้นะครับ โอเค ได้แล้ว ได้พวกนี้นี่เอง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้ว แต่ก่อนจบคลิปเราจะไปเปิดกล่องนี้กันก่อน นี่กล่องนี้ กดเปิดสิ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า อ่ะ งั้นช่างเถอะ ไปสุ่มไข่ดีกว่า ผมคิดว่าเราน่าจะสุ่มได้แต่เจ้าตัว basic นะครับ basic แน่นอน เพราะเราก็รู้อยู่แล้วมันชื่อว่า Basic Egg ไข่ฟองละ 2,500 นี่บ้าไปแล้ว อ้าวกล้อง bug เฉย อันนี้ฐานของผม ทำน้ำผึ้งก่อน เดี๋ยวจะมาเปิดไข่ Basic Egg ลากไปสิ ลากยากจังเลย ซุ่ม ตัดดีกว่า โอเค ผมควรใช้ Royal Jelly หรือ Star Jelly ดี โอเค ช่างเถอะ เดี๋ยวเราจะ เอากล่องพิเศษนี่อะไรเนี่ย ลากไม่ได้ด้วยแฮะ อันนี้มันทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย คลิป 11 นาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ อันเดี๋ยวลองใช้ Royal Jelly หน่อย มันทำอะไรได้ เหมือนจะเป็นตัวกระจอกนะครับ ไม่น่าใช้เลย โอเค งั้นจบคลิปกันแล้วนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไม่ได้อัดคลิปนาน